สวัสดีครับวันนี้พวกเราวงโยธวาทิต โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์นะครับ วันนี้ได้รับความไว้วางใจจาก วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะครับ ให้พวกเรามาทำการ บรรเลงในงานพิธี นะครับ เปิดกีฬาสีนะครับ อันนี้เป็นห้องรับรอง นะครับ ชั้น พรีเมียมเกรดเอนะครับ เปิดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ขอบคุณผู้บริหารและก็ คณะคุณครูที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ที่ให้พวกเรา มาทำการบรรเลงในงานเปิดงานกีฬาสีนะครับ <coughs> นะครับ อันนี้ก็นั่งพักกันก่อน ตามอัธยาศัยนะครับ เราก็จะมีสตาฟมาด้วยนะครับสองคนฝั่งนู้น นะครับ ข้างหลังด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น เจ้าดีมครับ เจ้าดีมนี่คือหัวหน้าวงคนต่อไปเห็นบอก มาขอรับตำแหน่งไว้ตั้งแต่เทอมที่แล้วนะครับ เรา นะครับ นี่จะเป็นคุณครูสองท่านนะครับ เป็นคุณครูมีนกับคุณครูมะปางนะครับ มาช่วยดูแลพวกเราอีกหนึ่ง หนึ่งแรงนะครับ อันนี้พาร์ทแซกนะครับ นี่ครับ ทีมงาน อันนี้ทีมท่านประธานนะประธานวงของเรากับเลขา นะครับ กับบริการครับ บริการฝั่งนี้นะครับ เนี่ยนี่เลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ ห้องประชุมสวยมากนะครับ ห้องรับรองของพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณ นะครับผู้บริหารทุกท่านนะครับ แล้วพบกันครับนะครับ สวัสดีครับ